เพิ่นเอาไปไว้อยู่เรือนว่าติครับที่ว่าป่วยกัน
เอาไว้เฮียนเอาไว้เฮียนป่วย
อืม
เออเอาไว้เฮียนแล้วป่วยเมียป่วยลูกป่วย
ครับ
ผิดกันแตกสานะโมกันแกก็ไปผ่าตัดสมอง
อืม มันก็สิมีแนวเปลี่ยนอยู่เนาะ
หมอหมอก็ดูหมอหมอก็ดูแม่นแม่นเด้อ
ครับ
จะเอาไปไว้วัดเด้อกันเจ้าไปไว้วัดตายเบิดเฮียนหมอหมอว่า
อืม ครับ
แล้วก็พาออกมาไว้วัด
ครับ คันบ่แม่นของดีก็บ่ได้มาอยู่วัด
<laughs>
ต้องของดีอีหลีค่อยได้มาอยู่วัด
แม่นเขาดีใครได้มาอยู่วัดนี่
ครับ อืม นี่ล่ะ
นี่แหละบางเทื่อมันก็อาจจะเป็นตาอยู่จังซี้
ครับ
บ่พอได้แปลงในสายตา
อืม
อันว่าเขาเจ้าหาบกระปุงเงินกระปุงทองออกไปให้จากโบสถ์
อ๋อ เสี่ยง เสี่ยงชุด ชุดนี้เลยบ่ครับ
เออเออผมคอยเสี่ยงคอยเสี่ยงมาเรื่อยๆ
ครับ
ฮะ
เสี่ยงไอ้แปดสามห้าแล้วก็
ครับ ครับ
เจ็ดสามแปดสามห้าสี่
ครับ ครับ
สี่ศูนย์นี่วงไว้นี่
สี่ศูนย์เป็นเลขบ้านเนาะครับ
อ๋อ เลขบ้านที่
ผมฝันว่าพายุถล่มเฮียนพังลงมาเบิดเฮียนใหญ่
ครับ ครับ
แกบดินจ้ำมาบ้านผมไห้ว่าซั่นไปขนสังกะสีไปขนไม้ขนหยังออกอะนะ
ครับ
มีแต่เลียดเต็มไม้เต็มหยังคนตายเบิดเฮียน
อืม
เฮียนหลังใหญ่ๆใกล้วัดเฮียนผมแหม
ครับ
เฮียนมันเลขเฮียนนี่สี่ศูนย์
อืม บ้านเลขที่สี่ศูนย์เลย
อืมแต่ว่าตามไปบิณฑบาตนี่เห็นแต่เลขมันออกนำเฮียนคนก็ถามมื้อนี้ว่าซื้อบ่ได้เลขเฮียนบ่ก็จะว่ามันบ่ฝันเกี่ยว
ครับ
บัดนี้ผมเลยมาฝันเกี่ยวเฮียน <laughs> เออ
อืม ฝันเกี่ยวเรือน บ่เคยฝันจักเที่ยเนาะ
มื้อหนึ่งเสี่ยง มื้อหนึ่งเสี่ยงตัวนี้เสี่ยงตัวนี้กับตัวนี้กับสองแปดนี่ล่ะเลขยานี่
ครับ ครับ
กับสามแปดวงกันอยู่นี่
ครับ
ฝันมันไปเก็บเห็ดปวกไหม
ครับ
เก็บเห็ดปวกกับกกม่วงนี่ก็พอใหญ่แก่นโอ้ยเก็บปวกออกคักออกเนี่ยมันก็มาเลขมาส้นอยู่นำหมู่นี่คือเก่าเลขอยู่นำหมู่นี่คือเก่านี่เห็นบ่
อืม ครับแม่น ก็เลขอยู่นำกัน
อืออยู่นำกันเลขบ่หลายตัวผมมา
ครับ เลขมานำกัน
อืม
ถ้าตัดออกก็ตัวเดียวกัน
นำขึ้นฟันมาย้ายเอาปลาคอมาให้สามตัวมาเชียงเลขตัวนี้
อืม เสี่ยง เสี่ยงตัวใดครับ
เชียงตัวเชียงตัวนี้นี่เชียงตัวนี้กับ
สามห้า
สามห้ากับสี่ศูนย์
กับ สามห้ากับสี่ศูนย์
อืม <laughs> หันมาย้ายปลาคอมาให้ตัวบักใหญ่
อืมครับ
สามตัวพุ่นนี่
พวกนี้เป็นเลขอิหยังครับ
อืม
เลขป้ายทะเบียน
อันนี้เลขรถเลขรถเลขเลขรถแจยามาเนี่ย
อืม เลขป้ายทะเบียนรถแก่หญ้า
ป้ายป้ายทะเบียนรถแจยามา
ครับ
นี่แหละอันนี้มันรถปิกอัพบ่เขาเขียนไว้นี่นี่สองห้าสองอันนี้เลขเลขรถเข็นนี่ก็แปดสี่
อืม ครับ อืมแปดสี่
แปดสี่แล้วก็สามหนึ่งหนึ่งห้า
ครับ
รถเข็น
ครับ
อันนี้มันหยังน้อลืมตัวนี้
ห้าเก้าสี่นี่ตัวหยังน้อ <chuckles>
ห้าเก้าสี่นะครับเออยังว่า
มักอยู่ผมมักอยู่เก้าสี่ <chuckles>
อืม อื มมักอยู่บ่
มักเก้าสี่อยู่ครับงวดนี้
โอ้มักก็อยู่นำกันนี่แหละ
อยู่นี่ล่ะผมว่าเลข
อืมแต่ว่าสิซั่น
อาจารย์ลองเสี่ยงไว้ก็ได้เลขเก้าสี่
ทั้ง ทั้งเมืองนอกว่าบ่ให้เสี่ยงหลายตัวเอามือมื้อแลงสิตัดนี่เด้อ
<chuckles> ครับ
สิตัดเอาห้าสองเนาะ
ครับ
เอาห้าสองกับสิบกับสิบห้า
ครับ
กับกับเก้าสี่เสี่ยงเนาะ
เก้าสี่เสี่ยงเบิ่ง
เออเนาะบ่ต้องเอาสามตัวเนาะ
ครับต้องเอาสามตัว
เออสามหางแค่นี้ว่าถ้าฝันดีคือซุเที่ย
ครับ ครับ เพราะ
ตอนสุดนี่ว่าฝันดีคักแล้วนี่
ครับ
อืมตามที่เว้ากันว่าอยู่ว่าซั่นเถอะ
ครับ คือว่าอยู่แล้ว
ตามที่เราเว้ากันว่าอยู่
ครับ
เคยเห็นไม้กิ๊กแปดตาบ่
บ่ล่ะครับ
อืมเพิ่นหนึ่งไปดูหม้อเพิ่นหนึ่งไปดูหม้อเนาะหมู่เดียวกับผมนี่ล่ะอยู่ในบ้านเรานี่
ครับ
ไปดูหม้อว่าอยู่เรือนเจ้ามีไปไม้กิ๊กแปดตาแม่นบ่ซั่นหมอหม้อหมอหนึ่งว่าดีมีไม้กิ๊กแปดตาอยู่เรือน
ครับ
เพิ่นก็เอาไปไว้เรือนบัดลูกเมียป่วยเมียป่วยได้ผ่าตัดสมองแหม
อืม ครับ อืม
ผ่าตัดสมองลูกก็ป่วยเรือนก็เบิด
ครับ
คนป่วยเบิดบัดไปดูหมอหมออีกหมอหมอว่าเจ้าไปไว้วัดเด้อสิตายเบิดเรือนว่าซั่น
อืม อืม
ผมก็มานอนเล่นอยู่กุฏิหลังนี้ล่ะแก่เด้อๆเด้อๆมาเอิ้นจะมาเอิ้นผมไม่นั่งนะโอ้ยป่วยเบิดเรือนเอาโลดหมอหมอหนึ่งว่าเอาไม้กิ๊กไปไว้เรือนดีหมอหมอหนึ่งว่าเอาไม้กิ๊กแปดตายไว้เรือนเอาหนีเลยเจ้าสิตายเบิดเรือนเด้อว่าซั่น
ครับ อืมครับ
เลยแก่ไว้วัดหั่นฟังบ่บ่ได้บอกทายทำจักเที่ยอาจจะมีเลขอยู่
อืม ไม้จิก
นั่นๆๆๆให้ข้อยฟังไว้หั่นไม้กิ๊กแปดตา
ไม้จิกแบกตา
เออบ่เคยมีเดะบ่เคยพ้อเลย
ฝังไว้ อ๋อ นั่นแม่นบ่ครับที่ว่าเป็นเสาเป็นต้นนั่นบ่ครับ
เออย่างไกลไปไกลมาอยู่หั่น
อืม
อืม
อาจสิได้พา เอฟ ซี ไปส่องเบิ่งห่าเทื่อเพิ่นให้โชค
อืมแม่นสองมื้อดาเพิ่นได้สู้
ครับ แต่ปล่อยตัวใดไปก็คัน
อืม
โอ๊ย ออกแต่ฮานอยหมดซุหม้องซุบ่อนโลดผมก็ด
แม่นอยู่มันมัน
อุกนะ เป็นจั่งใดคือไปออกเทิงสามตัวก็ออกเดะเดี๋ยว
ตัวนี้มันออกข้างน้อยแล้วบ่แม่นบ่นี่เจ็ดสามแปดนี่แม่นบ่
แม่นครับ ออกแล้ว
อ่า
เจ็ดสามเก้าก็ออก
นั่นหือ
ครับออก ออกหมดมื้อมื้อนั้น
โอ๊ย
ออกสองมื้อติดเลย เจ็ดแปด
อืม
แล้วก็
อืม
เจ็ดสามเก้า หรือสามเก้า
อืม
สามเจ็ด สามแปด ออกติดต่อกันสองสามมื้อเรียงกัน
อืม
<chuckles>
<laughs> ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ผมเลยว่า มันก็สิไปออก
อืม
ออกแต่ฮานอยนี่บ่วะ
อืม นี่นี่เลขย่ามื้อเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นลงนี่เลขย่านี่
อืม อ๋อ เลขย่าที่ว่าหลวงพี่โทรไปบอกสองแปด
เออ เอออันนี้เลขธูปอันนี้เลขธูป
อืมเลขธูป
อันนี้เลขธูปเลขธูปจุดสองธูปมันมีเลขอันเดียวแหมโอ้เงินอยู่ดิผมว่าผมก็ว่าเงินผมประกาศใส่ไมค์อยู่ดิ
เลข อ๋อ ธูป ธูปสอง ธูปสองแท่งเป็นสองดอก
ธูป ธูปสองแท่งธูปสั้นนี่มีเลขมีเลขตัวเดียวมีเลขอันเดียวมีเลขอันเดียวธูปมีเลขอันเดียว
ครับ อืม
ผมก็แต่ว่าผมเขียน
โอ้มันมันบังเอิญคักอีหลีเดะซั่ว
แต่ว่าผมเขียนเสียงไปเสียงมาอยู่นี่ล่ะมันบังเอิญหมดแหมแต่ว่าผมก็เลยเขียนเสียงไปเสียงมาอยู่บ่เซาจักเที่ยวนเวียนได้อยู่แถวนี้แถวนั้น
ครับ มัน มันก็เป็นไปยากอยู่เดะเลข
อืม
ธูปสองแท่งแล้วมาตรงกัน ตัวเลขตรงกันนี่
อืม
แต่ว่าเลขย่า ย่าเพิ่นอยากขึ้นมาเฮ็ดมาสร้าง ผมว่าสิเลขเข้าเลขย่าบ่ ผมว่างวดนี้
แม่นอยู่อืม
อืม อ่า มื้อนี้ก็เอฟ
อืม
ซี จากต่างประเทศแม่ทาง
อืม
อิหยังเกาะ ผมก็จำบ่ค่อยได้คือกันหลายหม้องหลาย
อืม <chuckles>
แม่รักเพิ่นก็สิเอากุฏิมาส่งวันที่สิบสี่ครับ
อืม สาธุ
ก็สิได้บอกบุญไปพร้อมพร้อมกันเลยก็พอดีก็
ครับ
ก็สิมาหลายอยู่ครับมื้อนั้นก็สิมาถวายกุฏิถวายถังน้ำ
ๆอืม ครับ สาธุสาธุ
ครับ ก็สิได้มาฉันเพลอยู่พี้เลยครับ
ครับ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 
ครับเฮ็ด ถวายกุฏิ
อ้า
ให้พระใหม่
เอาว่าเอาประสานใหม่ว่าเอาสองพันห้าร้อยลิตรโลดบ่ได้บ่ให้มันเท่ากัน
อ๋อ ครับ เอามันสองร้อย สองพันห้าร้อยเลยเนาะครับ
สองพันห้าร้อยลิตรผมก็สิไปซื้อมาถังเดียวบาดนี้
ครับ
ครับ
อืม ครับ ก็สิได้โทรติดต่อแม่รักกับแม่อยู่
ครับ
อิหยังเกาะ
ครับ แต่ว่าถัง
อืม
มันมีแล้วถังอยู่วัดแต่ว่าบ่อยากเอาขึ้นมันเป็นถังโดนแล้ว
ครับ
ย้านมันความทนทานมันบ่เท่าเขา
ย้านมันผุมันโดนมันก็แตกอีกคือเก่าผมว่า
อืมย้านความทนทานบ่เท่าเขา
เพิ่นอยากเฮ็ดแล้วก็ให้เพิ่นสร้างให้มันเต็มที่ซะผมว่า
อืม
อืม
ผมก็สิไปซื้อมาแล้วนี่ก็สิถ่ายตัวอย่างมันไปซื้อ ไปซื้อคือกันมานะ
ครับ ครับ
ซื้ออยู่บ้านดุงมา
พอดี แม่เพิ่นก็สิ
ครับ
มาช่วยนี่ล่ะ เรื่องถังนี่ล่ะขาขึ้นแล้วยังแต่ถัง
อืม
บัดนี้ก็สิถังละขึ้นตามเลยบัดทีนี้
อืม เทปูน เทปูนเรียบร้อยแล้ว
วันวันที่สิบสี่นี่ก็ขึ้นพร้อมกันกับกุฏิโลดผมว่า
ครับ เออมื้อนี้ก็ให้พระองค์หนึ่งทาสีให้ค่าขนมร้อยหนึ่ง <chuckles>
ครับ ครับ <chuckles>
สิว่าจั่งใด
เอา ช่วยกันไป
อืมช่วยกัน
ครับ
อืม
ครับ พอดีละ เพิ่นก็
อืม
ช่วยสร้างก็เฮ็ดจนแล้วล่ะเพิ่นว่า
แม่น
ไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างไป
มื้อละเล็กมื้อละน้อย
อืม
ได้แท็งก์น้ำแล้วก็โอเคแล้วล่ะบัดนี้ ต่อสายก็เหลือแต่
อืม
เดิน
นี่เลขย่าเพิ่นเขียนให้
เดินท่อ อืมนี่ล่ะย่าเขียนให้ตั้งแต่ว่าที่ว่าย่าขึ้นมา
อืม อืม อืม
ที่ว่าย่าขึ้นมาให้ก็เขียนสองแปด
อืมเขียนงามงาม
สองแปด
อืม
ถึงว่าอิหยังก็ที่ว่า
อืม
เทิงฟ้อนเทิงรำ เกลี่ยขี้ดินขี้ดอนไปแต่เขียนตัวเลขได้นี่ผมก็ว่า
อืม
โอ้ย
<chuckles>
คักอีหลี ครับ
ย่านี่เพิ่นอยากเคี้ยวหมากเทิงอยากเขียนเลข
อืมครับ
เทิงเอ่อเทิงคุมให้เลาเขียนเลขมื้อเพิ่นมาลงนั่น
ครับ
มื้อเพิ่นมาบวงสรวงเนาะ
ครับ
เขียนได้สามห้าโอ้ก็ว่า
อืม สามห้า
โอ้ยสิสิได้สิได้เอาสิได้เอาไว้อยู่ดอกเลขสามห้า
อืม ครับ
คือว่าคันยายสิบอกก็เขียนเป็นขาดๆท่อนๆนั่นล่ะ
อืม
สิได้เอาไว้อยู่
ว่าเพิ่นก็ช่วยมา
อืม
หลากหลายทางเทิงน้ำกินน้ำหยังเพิ่นก็สิขนมาให้มื้อนั้นเลยครับ
ครับ
ขนน้ำดื่มน้ำเป็น
โอ้ สาธุ สาธุ มื้อวันที่เท่าใดก่อนนี่สิบสี่
น้ำเป็น สิบสี่สิฮอดนี่ล่ะครับ
โอ้
อืม นี่ก็เป็นหมายเลขบัญชีของ
อืม
พระอาจารย์เนาะครับ ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ โทรมาโดยตรงเลยก็ได้ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญอยากเฮ็ด
ครับ
ทำภายในวัดเนาะ ก็มีศาลากุฏิห้องน้ำ ทำบูรณะวัดนะครับ
ครับผม
วัดเพิ่นก็ตั้งแต่สมัยเก่าแก่แล้วก็ผุพังไปตามเวลาล่ะ
อืม มันก็
อันนี้ก็ค่อยเฮ็ดค่อยซ่อมไป
อืม
นี่ก็บัญชีของพระอาจารย์โดยตรงเลยก็
มันก็ อืมเหลือเงินอยู่สามหมื่นสองพัน
โอนมาช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็เป็นก้อนใหญ่ดอก
โอ้มันบ่ได้
ครับก็ช่วยกัน
เสียดายเนาะผมบ่ได้เสียดายอยู่ผมบ่ได้เอาสมุดไว้สมุดนำเพิ่นเขียนเนาะบ่ได้ขอเพิ่นไว้จักเทื่อ
ไปจักหน่อย ครับ อืม ครับ
มันเป็นมันเป็นมีของเพิ่นท่าเดียวไว้เราก๊อบอีกแล้วเนาะ
นี่ล่ะ ครับ
อืมเพิ่นก็ให้เบิ่ง
อันนี้เพิ่นก็ช่วยมาหลากหลายทาง
ว่า เอฟ ซี มาก็
บ่มีมาก็บ่มีบ่มีคนรู้
โอ้ยพ่อกล้าอั่นก้าพารวยมาก็โอ้เขาเจ้าฟังเบิ่งเขาเจ้าก็สิมาถ่ายเขาเจ้าก็ขออนุญาตเจ้าก่อนนี่ล่ะซุมใหญ่ๆมาก็ได้
แม่นก็
ผมฟังเบิ่ง
อนุญาตหมดเลยก็เราก็
เออ
สายข่าวนำกันเฮ็ดสร้างนำกัน
อืม เออแม่นๆๆ
เออสิมากักเอาผู้เดียวมันก็บ่ได้แล้วมันก็
อืมเขาเจ้าว่า
เฮ็ดสร้างวัดสร้างวาเนาะ
มา มาก็บ่เห็นก้า พารวยก็บ่ใครกล้าถ่ายว่าซั่นเพิ่นว่า
อา ก็บอกเพิ่นว่าก็ตามสบายเลยก็บอกเพิ่นแล้วมื้อมื้อนั้นพ้อกันแล้วมหาเฮงอิหยังแหน่ก็ทุกทุกช่องล่ะก็บอกเพิ่นแล้วก็
<laughs> เอออือ เออ แม่นอยู่ อืม
ช่วยกันวัดเรา
แม่น
คัน
อืม
บ่สร้างก็จักผู้ใดสิมาเฮ็ดช่วยเนาะ
โอ้ยอยู่หม้องอยู่คือเก่าล่ะอยู่หม้องๆเอาะๆคือเก่านี่แหล้ว
มันก็ แม่น อืม
อืม
วัดมันหลายวัดบัดนี้ก็
อืม
บ่ค่อยมีแม่ออกปานใดก็โอ้ก็เลยเข้ามาพัฒนาให้ให้คนรู้จัก
อืม
คนได้เข้ามากราบไหว้โอ้มันมีของดีแต่คนบ่รู้จักเข้ามาซื่อซื่อ
อืม แม่น แม่นแต่ว่ามื้อนี้คนหลายเดะ
ครับมร ครับ
เทิงลอตเตอรี่ก็มาหลายมื้อ
ครับ
<laughs>
มันบ่ส่ำอยู่มรดกโลกพู้นเดะอยู่ในวัดเรานี่
อืมแม่นอยู่
ครับ
เออก็มรดกโลกคักๆล่ะเนาะอืม
ครับ <laughs> เป็นมรดกโลกเลยแล้วเหลียวเห็นนี่ก็เป็นอิหยังเกาะอันนี้เพิ่นว่าอิหยังเกาะครับอาจารย์
อืม
เสม เอ้ย เสมาเนาะครับ อันนี้หลักเสมา
เออใบเสมาใบเสมา
ครับ
เขาเจ้ามาถ่ายไว้ว่าไว้คนนั้นมานั่งกราบนั่งไหว้ซั่นเทปูนลงหั้นอืม
อืม ครับ อืม
อยู่ไสเกาะอเมริกาเนาะ
ครับ อยู่อเมริกา
เอออเมริกานำอยู่ญี่ปุ่นนำ
แม่เพชรแล้วก็แม่รักเพิ่นก็ช่วยมาหลายหลายทาง
อืมอยู่ อยู่สหรัฐนำ
ครับ
เพิ่นก็
หลายทางครับเพิ่นโอนมาช่วย
โอนเงินมานำ ครับผม
อืม
มื้อนี้ก็
บัดนี้ก็สิได้พา
อืม
ไปเบิ่งไอ้ไม้จิกแปดตานี่เป็นจั่งใดผมก็บ่ทันได้เห็นอยู่
ไปก็ลืมก็ว่าสิพาเบิ่งอยู่หั่นน่ะ
ไม้จิก อืมบัดนี้สิได้พา เอฟ ซี ไปเบิ่งเด้อครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาติดตามตัวเลขหรือแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี เนาะแล้วก็ข่าวสารการเคลื่อนไหวของวัดดงนาเพลินครับระแวงระแวงบักแดงอยู่มันแล่นกล
กัดตายเลยหมากัดหมาน้อยตายหลายตัว
อืม เห็นบ่ครับที่ว่าเพิ่นเอาไปว่าเอาไปไว้ในบ้านบ่ได้เดะนี่ไม้อันนี้
บ่ได้บ่ได้ ตาหนึ่งอยู่ในดินพุ่น
ครับ
อืมเคยเห็นบ่
บ่ครับบ่เคยเห็นจักเที่ยเป็นแบบนี้
<laughs> เออไม้จิกแปดตา
อืม ไม้จิกแปลกตาแต่เก่าเพิ่นเอาไว้ในเรือนว่าติครับ
เพิ่นเอามาแต่คันเพิ่นเอามาไว้เฮียน
ครับ
หมอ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 ว่าหนึ่งว่าดีบาดนี้
ครับ
เกิดล้มป่วยลงหมอหมอหนึ่งว่าเอาหนี
ครับ
แต่สันเฮียนซ่านเจ้าสิตายเบิดไปซั่นมีอะไรผ่าตัดสมอง
อืม ครับ
เอาไว้นี่เลยเศร้าขึ้นเอ้าคือส่งมีเลขอะไรอยู่นี่เบิ่งนี่
นะครับ
อืม <laughs> เออไม้จิกแปดตา
อืม นั่นเห็นบ่ เอ้า คันผมเห็นผมก็เห็นตัวเก่าคือว่าล่ะ
อืม ของวัดดีดงนาเพิ่นวัดป่าดงนาเพิ่น
ครับ
นี่แนวนั่นแนวนี้ให้เบิ่งนำอยู่บ่เศร้าดอก
ครับ
อืม
อืม ผมก็ว่าแต่เคยเห็นไม้จิกแปดตา
อืม อืม
มีแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อยู่ทางใต้อีก
ตั้งแต่พอดีเนี่ยอยู่อยู่นี่สามเนี่ยน่ะ
เจ็ดอยู่ทาง ครับ อยู่นี่สาม
อุ้มกันอยู่นี่สาม
อืม
สี่
ครับ
ห้าหกเจ็ดนั่นวะ
เจ็ด ครับ
เออ
อืม อืม นี่แหละก็หัวแต่เคยเห็นคือกัน
อืม อันหนึงฝังอยู่ดิน
เพิ่นเอาไปไว้อยู่เรือนว่าติครับที่ว่าป่วยกัน
เอาไว้เฮียนเอาไว้เฮียนป่วย
อืม
อืมเอาไว้เฮียนละป่วยเมียป่วยลูกป่วย
ครับ
ผิดกันแตกตานะโมกันแม่ก็ไปผ่าตัดสมอง
อืม มันก็สิมีแนวเปลี่ยนอยู่เนาะ
หมอหมอก็ดูหมอหมอก็ดูแม่นแม่นเด้อ
ครับ
จะเอาไปไว้วัดเด้อกันจะเอาไปไว้วัดตายเบิดเฮียนหมอหมอว่า
อืม ครับ
แล้วก็พาออกมาไว้วัดแล้วก็เตียงคันหาคันหยังมาอืมเบิ่งเอาคักเด้อ เอฟ ซี เอ้ยมีตัวเลขบ่
อืมเด้
อืม ของดีวัดดงนาเพิ่น
ส่องเบิ่งเอา ครับ คันบ่แม่นของดีก็บ่ได้มาอยู่วัด ต้องของดีอีหลีค่อยได้มาอยู่วัด
<laughs> แม่นของดีใครได้มาอยู่วัดนี่
ครับ อืม นี่ล่ะ
นี่แหละบางเทื่อมันอาจจะเป็นตาอยู่จังซี่
ครับ
บ่พอแต่แต่อยู่สายตาอืม
อืม
ก็เลยต่อไปนี่ก็มีพลังไฟพลังแสงที่กันเป็นเสาไฟอยู่ตัว
ครับ
อืมขึ้นมาที่ไว้
อืม นี่ก็ปูนมาเท ที่ว่าปูนเหลือบ่ครับ เหลือ เหลือสองสามคิวได้เอามาเท โอ้ย รับรองว่าเขามาวัดแล้วบ่เหลือครับ เดี๋ยวก็ได้มีหม้องเทคือเก่า ผมว่า นี่แหล้วผู้สิได้บุญหลายกว่าหมู่
คนก็สิมามาคนก็สิมี
เอาผู้เดียวเลยครับ
มาคนก็สิมีหม้องนั่งแล้วบาดนี้
<laughs> แม่นครับ ได้นั่ง เพราะว่าผู้หญิงเข้าบ่ได้เนาะ ก็สิได้นั่งอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เออ
สิได้นั่งอยู่ลานนี่ล่ะ
โอ้แม่นน่ะ เออผู้หญิงก็สิได้นั่ง
อันนี้ก็บ่แม่นก้อนหินเด้อ นี่เป็นเสมาคักเด้อเพิ่นถมไว้
นะโอ้เหลือสร้างผู้เดียวโอ้ได้บุญหลายๆเด้อผู้ออกเป็นบุญเป็นคุณหลายๆ
อืม ผู้นี้ล่ะสิได้บุญหลายกว่าหมู่ สิได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม ไปปั้นหน้าหน้ายายนำไหมเด้อ
อืม เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจทางช่องก้า พารวยนำเนาะครับเนาะ
พ่อไปปั้นหน้ายายนำไหมเด้อ
ครับคลิปนี้ก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ไปไปเบิ่งหมด